ครับวันนี้นำรถ Ford Ranger รุ่น XLS ใหม่นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ไม่ได้เช้งมาไม่นานนะ สองสาม เดือนที่ผ่านมานี้นะครับแล้วก็ ทำราคาพิเศษนะครับแต่ว่าราคาพิเศษเนี้ยนะ Ford ทำถึงแค่เดือนธันวาปีหกเจ็ดนะครับส่วน มกรานะครับปีหกแปดเนี่ย Ford จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังนะครับคันนี้นะครับเป็นรุ่นสี่ประตูเกียร์ออโต้ XLS นะครับซึ่ง Minor Change ใหม่นะครับราคาเปิดตัวเนี่ย เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ว่า Ford ทำราคาพิเศษคือเจ็ดเก้าเก้านะครับเจ็ดเก้าเก้า เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซึ่งราคา ถูกที่สุดแล้วนะครับในท้องตลาดถ้าเป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเราไปดู รอบๆคันนะครับว่าคันนี้สเปคเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปรีวิวดูพร้อมๆกันเลยครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น XLS นะครับเกียร์ออโต้นะครับ หก speed นะครับ เป็นรุ่นที่ Minor Change ล่าสุดแล้วนะครับขนาดเครื่องยนต์เนี่ย เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับของ Ford เนี่ยจะมี สองจุดศูนย์ ที่เป็นเทอร์โบเดี่ยวและเทอร์โบคู่นะครับส่วนรุ่นนี้นะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับนี่ครับเดี๋ยวอ่ะมาไล่ดูกันตั้งแต่ กระจังหน้าเลยนะครับกันชนหน้าด้านหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับนี่ฮะตัวใหม่นะครับกระจังหน้านะครับตรงนี้นะครับกระจังหน้าบริเวณนี้นะเป็นกระจังหน้าก็จะเป็นสี อ่าสีดำนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสี เทานะสีเทาเทาดำออกเทาเข้มๆเลยแหละ จะไม่เป็นสีดำไปเลยซะทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ กันชนหน้าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับรุ่นนี้นะครับไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี นะครับได้เป็น แอล อี ดี เลยนะครับแล้วก็มีไฟนี่ไฟสีแคมป์เป็น แอล อี ดี แบบนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมของไฟหน้าเลยนะครับ ไฟตัดหมอกได้มานะครับรุ่นนี้มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับนี่แต่ว่าไฟตัดหมอกจะเป็นแบบเอ่อนี่ฮะเป็นแบบหลอดไส้นะไม่ได้เป็น แอล อี ดี นะครับแต่ด้านบนเนี่ยเป็นไฟเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ฝากระโปรง ด้านหน้าก็จะเป็นแบบ มีเส้นสายนี่ ในรุ่นใหม่นี้นะครับจะมีแค่สี่สีแล้วนะครับก็คือสีขาวสีดำสีเทาแล้วก็สีบลอนด์เงินนะครับสีน้ำเงินที่เคยมีไม่ไม่ได้ผลิตแล้วนะครับในรุ่นนี้ยกเลิกสีน้ำเงินนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูในห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะครับอ่ะ ผมเปิดให้ดูนะครับ เปิดยากสักนิดนึงนะครับ ด้วยที่ว่าผมเปิดแค่มือเดียวนะครับอ่ะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ห้องเครื่องนะครับ นี่ ห้องเครื่องนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ฝั่งขวานะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ Ford เขาทำช่องมาให้นะครับสำหรับที่เราสามารถจะซื้อ ชุดแบตเตอรี่นะครับ มาใส่ได้อีกลูกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากต่อไฟ ใช้ไฟอเนกประสงค์เพิ่มเนี่ยเนี่ย Ford เขามีตัวช่องเพิ่มมาให้นะฮะแต่ว่าต้องซื้อชุด ชุดใส่เนี่ยที่เป็นแบตเตอรี่เซ็ตทั้งเซ็ตเนี่ยมาใส่เพิ่มนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ อ่า มาถึงตรงล้อแม็กนะครับล้อแม็กเนี่ยครับจะมีการ เปลี่ยนลายนะครับจาก XLS ตัวเดิมนะครับ ตัว Minor Change จะเปลี่ยนลายล้อแม็กเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยสี สีเทานะครับ จะทำลายแม็กเนี่ย มันจะเป็นเหมือนมีเป็น layer สอง layer ครับ แล้วก็ตรงดุมจะเป็นคำว่า Ford นะครับ ยางจะเป็น Bridgestone นะครับ ขนาดของยางเนี่ยสองห้าห้าเจ็ดสิบนะครับ ขอบของล้อเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ตรง คิ้วเนี่ยจะเป็นสี สีดำด้านนะครับ แก้มข้างของรถนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น สีเทาออกด้านๆนิดนึง ตัดด้วยตรงนี้ขอบเป็นสีเงานะครับ ตรง กระจก มองข้างนะครับ ในรุ่นเดิมเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ในรุ่น Minor Change ตัวนี้จะเป็นสีสีดำด้านแล้วนะครับ สีดำด้านนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ไฟเลี้ยวต้องอยู่ที่ กระจกเหมือนเดิมนะครับ บันไดข้างนะครับเป็น พลาสติกนะครับ แต่มีร่องนะครับร่องสำหรับ ระบายน้ำนะครับ แล้วก็นี่ครับมือเปิดประตูนะครับ จากรุ่นเดิมนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถรุ่นใหม่นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวมือเปิดนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ นี่ด้านท้าย ด้านท้ายของรุ่นนี้นี่เป็นแบบนี้ครับ ไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับ แต่ไฟท้ายยังเป็นแบบหลอดไส้นะครับ ไม่ได้เป็น แอล อี ดี นะครับ นี่สังเกตนะครับนี่ของ Ford จะมีตัว บันไดข้างด้านข้างที่สำหรับเหยียบ ขึ้นรถนะครับ นี่มีทั้งกันชนท้ายที่สามารถเหยียบพื้นได้ แล้วก็บันไดข้าง เอ่อเวลาที่เราเปิดฝากระบะท้ายครับ เปิดกระบะท้ายหรือยกของเนี้ย มันจะบังตัวกันชนท้าย มันจะทำให้เราอ่ะขึ้นรถยาก ในรุ่นที่แบบมันไม่มีตัวเนี้ย บางคนเนี่ยเหยียบขึ้นตรงนี้ ใช้เหยียบล้อแล้วขึ้นไป แต่พอเนี้ยมันมีบันไดข้างแบบเนี้ย มันทำให้เราสะดวกเวลาเปิดฝาท้ายยกของแล้วก็มาเหยียบขึ้นด้านข้างได้นะครับ ในรุ่นเดิมนะครับกันชนท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ในรุ่นใหม่ที่ Minor Change เนี่ยกันชนท้ายจะเป็นสีดำสีดำด้านนะครับ แล้วก็ฝากระบะด้านท้ายนี่ครับ ปั๊มโลโก้คำว่า Ranger นะครับแล้วก็ตรงด้านหลังก็ติดสติ๊กเกอร์ของรุ่นนั่นคือ XLS นะครับแล้วก็ฝากระบะท้ายจะมีโลโก้ขนาดใหญ่เลยนะครับซึ่งซ่อนกล้อง ไว้ด้วยนะกล้องมองหลังกล้องถอยหลังนะครับ มีมาให้นะครับอ่าแล้วก็ตัวมือเปิดตรงกระบะท้ายนะครับนี่ นี่ กระบะท้ายเนี่ยของ Ford จะมีนี่ครับ ช่องสำหรับนี่กดเข้าไปจะกดได้ช่องสำหรับ ตัวแคมป์นะครับแคมป์ที่จับชิ้นงานเนี่ยเราจับชิ้นงานแล้วเราสามารถจับชิ้นงานจะทำงานท้ายรถได้สมมติเราจะตัดไม้เนี่ยเราสามารถใช้แคมป์ตัวนี้มาจับนั่งตัดไม้ข้างหลังได้เพราะว่าฝากระบะท้ายเนี่ยจะมีเส้นไม้บรรทัดให้ด้วยนะครับนี่ แต่ว่ารุ่นนี้ ยังไม่ได้แถมตัวผ่อนแรงมาให้นะครับแต่ว่า เขาเจาะมาให้แล้วนะครับเจาะมาให้จากโรงงานนะครับนี่ เขาเจาะมาให้แล้วเพียงแต่ว่าเราซื้อเพิ่มสามารถใส่ได้เลยนะครับตัว Easy Lift ที่เป็นผ่อนแรงที่อยู่ในรุ่นท็อปๆของกระบะนะครับ แล้วก็ ส่งมอบสำหรับที่ลูกค้าซื้อและส่งมอบเนี่ยเราจะมีติด liner ให้นะครับ ของ Ford รุ่นนี้ไม่ได้ liner เนี่ยไม่ได้มาจากโรงงานแต่เราเวลาออกจากศูนย์เนี่ยเราจะแถมให้อยู่แล้วแล้วก็ด้านข้างเนี่ยฮะ Ford เจาะมาให้แล้วนะในรุ่น Wildtrak รุ่นสูงๆเนี่ยมันจะสามารถต่อไฟ มันจะมีไฟต่อได้เลยนะครับแต่ว่าในรุ่นนี้มันไม่ได้แถมมาให้แต่เจาะรูมาให้ลูกค้าอยากซื้อเซ็ตที่เป็นปลั๊กไฟ power outlet ด้านหลังเนี่ย ก็สามารถต่อได้นะครับ ซื้อมาอุปกรณ์เสริมอะซื้อมาเพิ่มได้นะครับแล้วก็ ขอบกระบะนะครับแบบนี้มาจากโรงงานแบบนี้ที่เป็นพลาสติกเนี่ย กันรอยอันนี้มีมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากติด roll bar หรืออุปกรณ์เสริมด้านหลังเนี่ย ฟอร์ดมีเจาะมาให้แล้วนะครับ นี่เจาะตรงขอบกระบะมาให้แล้วเพียงแต่ว่าปิดติดปิดพลาสติกไว้ถ้าใครจะติดอะไรเพิ่มก็แกะตรงนี้ออกนะครับ ก็สะดวกครับแล้วก็ ง่ายต่อการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มนะครับ ผมให้ดูมุมเต็มคันแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันครับรุ่นนี้นะครับกุญแจเป็นแบบนี่ เป็นแบบ รีโมทนะครับรีโมทปลดล็อกรีโมทแต่ว่าการสตาร์ทเนี่ยเป็นสตาร์ทแบบไขนะครับนี่ ยังไม่ได้เป็นแบบปุ่มสตาร์ทนะครับปุ่มสตาร์ทจะต้องขยับไปอีกรุ่นหนึ่งฮะรุ่น XLT ที่ผมรีวิวก่อนหน้านะครับอ่าจะเป็นปุ่มสตาร์ทรุ่นนี้จะเป็นแบบไขสตาร์ทนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ภายในกันนะครับ ภายในนะครับตรงประตูนะครับ ตรงนี้จะบุนุ่มนะครับ แล้วก็แผงประตูก็จะเป็น พลาสติกนะครับ นี่ตัวนี้ตัว เปิดประตูตัวปลดล็อกประตูเนี่ย ก็สามารถ ปลดฝาถังน้ำมันก็ใช้ตรงนี้ได้นะครับ คุณ กระจกนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ แล้วก็นะฮะตัวปรับ ปรับกระจกนะครับ ปรับองศาภายในเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ แต่ว่าการพับเก็บเนี่ยยังเป็นการพับเก็บแบบ เมนวลนะครับ ไม่ได้เป็นพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นตัว ล็อกกระจกนะครับ ล็อกไม่ให้บานอื่นได้เปิดนะครับ แล้วก็สองปุ่มนี้ก็เป็นการ ปรับองศา ภายในนะครับ เราอยากปรับฝั่งไหนเรากดปุ่มนั้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนตรงนี้ฮะคล้ายๆจอยสติ๊กนะครับ อ่า แล้วก็นี่นะครับรุ่นนี้นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนั่นคือเบาะหนังนะครับ เดิม XLS ก่อน Minor Change เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะจะเป็นแบบ เมนวลนะครับ ยกขึ้นนะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ เอนพิงหลังได้นะครับ แล้วก็เลื่อนเลื่อนหน้าหลังได้นะครับ ระบบไฟนะครับ ไฟหน้าจะเป็นออโต้นะครับนี่ฮะเป็นไฟหน้าออโต้ด้วยนะ ได้ไฟหน้าออโต้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกให้ด้วย แล้วก็ปุ่มนะครับสำหรับ เพิ่มแสงและลดแสงที่มาตรวัดนี่ฮะมาตรวัดหลังพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวผมไขสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังมีสามารถปรับไฟให้ต่ำลงได้ด้วยนะครับกรณีที่เรา มีการบรรทุก น้ำหนักมากจนหน้าเชิดเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ไฟให้ต่ำลงได้นะครับ อ่า อ่าแล้วก็มาดูพวงมาลัยครับพวงมาลัยเป็นแบบ ยูริเทนนะครับหุ้มพวงมาลัยเป็นยูริเทนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่ XLT เนี่ยตรงนี้จะเป็นหุ้มหนังนะครับหุ้มหนังพวงมาลัยจะตรงนี้จะเป็นส่วนของ ปรับนะครับ มาตรวัดนะครับพวงมาลัยต่างๆนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นระบบ Entertain ของจอนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงของจอแล้วก็คำสั่งเสียงรุ่นนี้ยังไม่ได้ ระบบ Cruise Control นะครับอ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีแบตเตอรี่ไหมนะครับ อ่านี่เลยครับหน้าจอเป็นแบบ ดิจิตอลนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับการดู คำสั่งต่างๆเนี่ย สะดวกเลยนะครับแล้วก็หน้าจอดูสวยงามนะครับแล้วก็หน้าจอคอนโซลกลางนะครับก็เป็นแบบ ทัชสกรีนนะครับ ทัชสกรีนนะครับเป็น รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบ ไร้สายด้วยนะครับเป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับนี่หน้าจอเป็นแนวตั้ง ขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแอร์แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวนะครับเบาแอร์นะครับรุ่นนี้นะครับ ยังไม่ได้เป็นแอร์ออโต้นะแอร์ออโต้เนี่ยจะอยู่ในสี่ประตู XLT นะครับที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านะครับแต่ว่าหน้าจอเนี่ยเป็น touch screen สามารถกด touch screen ตัวปรับแอร์ได้หรือว่าหมุนตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับตรงหน้าคันเกียร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ ตัว A อย่างเงี้ยเป็น auto start stop นะครับอันนี้ที่เป็นมาตรฐาน Euro ไฟว์เนี่ยก็จะมีแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ อี เอส พี นะครับการควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเป็นโหมดขับขี่นะ เป็นโหมดขับขี่นะครับสะดวกนะครับอันนี้เดี๋ยวผมกดให้ดูนะกดหนึ่งครั้งอ่ามันก็จะมาขึ้นหน้าจอนี้แหละครับ นี่ฮะมันจะมีโหมดการขับขี่ให้สี่โหมดนะครับนี่กดไปหนึ่งเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับกดหนึ่งครั้งเป็น normal นะครับ normal eco แล้วก็ลากพ่วงนะครับแล้วก็นี่ ลื่นนะการลื่นนะครับ เป็นอ่าเป็นเป็นฟังก์ชันสำเร็จรูปนะครับในการขับขี่นะทำให้เรา ขับขี่ง่ายขึ้นนะครับเป็นเกียร์นะครับเกียร์ออโต้นะครับอัตโนมัติหก speed พร้อม บวกลบเกียร์ได้ด้วยนะนี่มีปุ่ม manual ด้วยนะครับ ขับออโต้ได้ขับ manual เกียร์ธรรมดาได้นะครับโดยการบวกลบที่เกียร์สามารถ change เกียร์ได้นะครับอ่าซื้อออโต้ของ Ford ก็ได้ทั้งสองระบบเลยนะครับได้ทั้งออโต้ด้วยได้ทั้ง manual ด้วยนะครับ แท่นชาร์จตรงชาร์จไร้สายไม่มีนะครับรุ่นนี้ไม่มีนะครับต้องขยับไปรุ่น XLT ถึงจะมีนะครับแล้วก็พอร์ตนะครับสำหรับ ชาร์จ อ่าก็จะมีพอร์ตของ ยู เอส บี Type A แล้วก็ ยู เอส บี Type C นะครับมีให้ทั้งพอร์ตแบบเก่าและแบบใหม่นะครับนี่สะดวกเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับจะได้ สามารถใช้ได้ดีกว่าสามารถใช้ ระบบ Ford Pass ได้นะครับระบบ Ford Pass เนี่ย สะดวกมากนะครับสามารถใช้แอปพลิเคชันของ Ford ผ่านมือถือได้ทั้ง Android และก็ Apple เนี่ยใช้ได้ทั้งสองค่ายนะครับสามารถใช้โทรศัพท์ควบคุมรถได้นะครับ คำนวณค่าใช้จ่ายในการ ถ่ายน้ำมันเครื่องบำรุงรักษารถเบื้องต้นได้นะครับหาสถานที่ที่เราเข้าศูนย์บริการได้แล้วก็สามารถใช้โทรศัพท์เนี่ยสตาร์ทรถหรือดับเครื่องรถได้ในระยะไกลเลยนะครับแล้วก็มี จี พี เอส ในตัวด้วยนะครับสามารถที่จะไกลขนาดที่ว่าอยู่ต่างประเทศก็ทำได้ถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เราสามารถสตาร์ทรถ ในกรณีที่เราจอดนานนะครับแล้วแบตเตอรี่เนี่ยเรากลัวจะแบตเตอรี่มันจะเสื่อมแล้วก็มีการตั้งสตาร์ทแล้วก็ให้มันดับ เองได้นะครับกรณีที่เราไม่ได้อยู่บ้านแต่รถอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ Ford Pass เนี่ย ยัง สามารถที่จะ ทำอื่นๆเนี่ยข้อมูลใช้งานในเรื่อง เกี่ยวกับข้อมูลของรถเนี่ย อื่นๆได้อีกนะครับรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ Ford Pass นะครับเราสามารถที่จะสตาร์ทรถไว้ล่วงหน้าก่อนที่เราจะขึ้นรถเนี่ยฮะเพื่อ warm อุณหภูมิของรถก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยรุ่นนี้ได้ระบบ โทรฉุกเฉินมาด้วยนะครับ นะครับก็สะดวกเลยนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวมาถึงเก๊ะด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับ นี่ มี ช่องวางให้ด้านนี้หนึ่งช่องแล้วก็ตัวเก๊ะนี่อีกหนึ่งช่องนะครับ อ่า นี่ไฟด้านหน้านะครับนี่ไฟด้านหน้านะครับเป็น แอล อี ดี นะสองดวงนี้เป็น แอล อี ดี แล้วก็ตัวเก็บ แว่นตานะครับแล้วก็ไฟตรงกลางนี้อีกช่องหนึ่งนะครับ ที่บังแดดนะครับจะมีกระจกให้นะครับฝั่งนี้แต่ว่าฝั่งคนขับเนี่ย ไม่มีนะครับมีฝั่งคนนั่งนะครับนี่ กระจกจะไม่ได้เป็นแบบตัดแสงนะครับรุ่นนี้นะครับแล้วก็พอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้ไม่มีให้จะมีให้เฉพาะในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นไปนะครับ อืม แล้วก็ตัวเปิดฝากระโปรงหน้าจะอยู่ด้านฝั่ง ซ้ายของคนขับนะครับ ฝั่งนู้นนะครับอ่า เดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ เบาะจะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับนี่เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับเป็นลาย ลายเส้นๆแบบนี้นะครับเป็นเบาะหนังถุงลมนะครับ รุ่นนี้ได้ถุงลมนิรภัยถึงหกจุดนะครับนี่คู่หน้าสองจุดนะครับแล้วก็นี่ด้านข้างด้านบนเนี่ยที่มีคำว่า A back เนี่ย A back เนี่ยมันจะมีด้านบนอีกสองจุดแล้วก็ตัวม่านนะครับตรงเบาะอีก ข้างละจุดเนี่ยก็เป็นทั้งหมดหกจุดนะครับ Ford จะเน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นสิ่งแรกๆเลยนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังรุ่นนี้ยังไม่ได้แอร์ด้านหลังนะครับถ้าจะเป็นรุ่นที่มีแอร์ด้านหลังก็ตั้งแต่รุ่นสี่ประตู เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นไปนะครับซึ่งผมมีรีวิวไว้ก่อนหน้านะครับนี่ แล้วก็จะมีรุ่นนี้จะมี power outlet นะครับช่องเสียบไฟสิบสองโวลต์ให้หนึ่งจุดนะครับนี่ แล้วก็ตัวเบาะของผู้นั่งเนี่ยตัวนี้มันสามารถดึงขึ้นได้นี่ครับดึงแล้วก็ช่องด้านล่างเนี่ยเก็บของได้นะครับ ตัวนี้ก็ดึงนะครับแล้วก็ ดึงแล้วก็ นี่ฮะด้านหลังก็จะเก็บพวก แม่แรงนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยอื่นๆนะครับก็ก็มีให้ค่อนข้าง ครบเลยนะครับในรุ่นนี้นะครับทั้ง ระบบ เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี นะครับแล้วก็ อี เอส พี นะครับระบบกันลื่นนะครับแล้วก็ ตัว ออกตัวทางลาดชันนะครับก็มีให้นะครับรุ่นนี้แล้วก็ได้ระบบลอมนะครับการพลิกคว่ำมาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับระบบเบรกนะครับผมลืมพูดไปเลยนะครับระบบเบรกนะครับเบรกน่าจะเป็นดิสเบรกนะครับดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับ นี่ครับ ใครอยากได้เกียร์ออโต้ นะครับ ราคา ไม่แพงนะครับสเปคสูงนะครับก็มาดูรุ่นนี้ก็ได้นะครับนี่ ให้ดูรอบๆคันอีกนิดนึงครับ สี่ประตูเกียร์ออโต้รุ่น XLS นะครับ พูดผิดสเปคผิดตรงไหนประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไปก่อนแล้วครับสำหรับสิ้นปีนะครับใครเดินทางกลับบ้านกลับต่างจังหวัดนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางโดยปลอดภัยนะครับขอให้มีความสุขในช่วงปีใหม่กันทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ